สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้บีจะกินยำขนมจีนนะคะเพื่อน ยำเฝ้าเพื่อน เรียกว่ายำเฝ้าเพื่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเรากินเสร็จเราก็จะไปเฝ้าเพื่อน <laughs> ไม่หลับไม่นอนนะคะใครเป็นเหมือนบีบ้างเอ่ย ใส่พริกลงไปนี่เนี่ย ตาสว่างนะคะเพื่อนเราจะได้เฝ้าเพื่อนแบบ สะใจนะคะใส่ปลาลงไป นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ถุงมือนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อน เบียร์ ไม่ใช่ว่าเบียร์อนามัยนะบีก็ เวลาจับปลานี่กลิ่นมันติดปลาแล้วก็พวกหอมแดงอะไรเงี้ย น้ำปลาร้าก็ทำเองนะคะราดไปเลยนี่โอ้โห น้ำมะนาวเทลงไปนี่ ใส่ น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำตาลนิดนึง พอแหละ น้ำตาลไม่ใช่จับเกลือมานะ ซูกะถูกแล้วคนนะจ๊ะคนนะคะ เจ้า ยำเฝ้าเพื่อน เห็นน้ำลายแตก ชิมก่อนนะคะ อร่อย กินอย่างนี้เลยไหมใส่จานนะ <laughs> จะได้ เทไปเลยนะเพื่อนไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนี่ กินสิรออะไรนะ ยำเฝ้าเพื่อน <laughs> ตั้งชื่อใหม่นะเพื่อน อร่อย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจบีนะคะแล้วก็มา หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวบีจะทยอยไปนะคะเพื่อนไปหาทุกคนนะคะ เยอะมากค่ะเยอะจนตาลาย กินเสร็จก็ไปนอนเฝ้าเพื่อนต่อนะคะ <laughs> ก้าง เอาไว้ก่อน ก้าง ขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะเพื่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย